อาจารย์คะ ก่อนที่อาจารย์จะมา รับบัพติศมาเนี่ยอาจารย์ต้อง ได้รับการช่วยเหลือจากพระเจ้าได้รับการ คุ้มครองได้รับการได้เห็นการแสดงของของพระเจ้าแน่นอนค่ะถ้าพระถ้า
ใช่ ใช่
ถ้าอาจารย์ไม่ได้รับ การสำแดงจากพระเจ้าอาจารย์จะไม่ตัดสินใจที่จะรับบัพติศมาแน่นอนค่ะ
ถูกต้องถูกต้องเลย
ที่การที่เราจะมาเปลี่ยนเปลี่ยนศาสนาการที่เราจะมารับพระเจ้าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยาก
ถูกต้อง
ถ้าพระเจ้าไม่สำแดงกับเราก่อนเนี่ยเราจะไม่เคารพเราจะไม่ให้เกียรติการที่เราเปลี่ยนศาสนาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่แบบยากค่ะอาจารย์ยากข้าพเจ้าเองเนี่ยเป็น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 อีกศาสนาหนึ่งแล้วก็ กลับมากลับมาเป็น มาเคารพให้เกียรติพระเจ้าโดยโดยไม่คิดว่าพระเจ้าจะมีจริงค่ะคือแต่งงานติดตามกับสามีคนสิงคโปร์แล้วก็ ก็ใช้ชีวิตคิดว่าศาสนาไหนก็เป็นเป็นศาสนาที่ ดีหมดคำสอนนั้นดีหมดอะไรอย่างนี้นะคะก็เลยเข้าไปคือใช้ชีวิตคือไม่เคยเข้าโบสถ์นะคะอาจารย์เข้าแต่บ่อนนะคะอาจารย์แต่พอถึงระยะสิบปีเนี่ยพอถึงเวลาที่จะ เขาพระเจ้าจะมาใช้ ให้ข้าพเจ้าเป็นผู้ประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้าเลยพระเจ้าสำแดงค่ะอาจารย์พระเจ้าสำแดงให้เราเปลี่ยนแปลงไป เหมือนหน้ามือเป็นหลังมือเลยค่ะแล้วก็ข้าพเจ้าก็ประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้าตลอดตลอดกับทุกๆทุกคนจนถึงจนถึงปัจจุบันนี้นะคะมันเป็นเวลา
อาจารย์ก็เป็น
ยี่สิบกว่าปีแล้วค่ะอาจารย์
อาจารย์ก็เป็นเป็นแบบที่ที่คุณพูดมาอาจารย์เป็นหมดเลย
อาจารย์คะ อาจารย์คะอาจารย์ต้องระวังตัวอาจารย์อาจารย์เป็นคริสเตียนเป็นมารซาตานมันเฝ้าเฝ้าอาจารย์อยู่แล้วล่ะค่ะมันคอยที่จะถ้าอาจารย์ออกจากทางของพระเจ้าเมื่อไหร่น่ะ มารซาตานมันจะฉีกมันจะขย่ำขยี้ อาจารย์เป็นแบบชิ้นๆไม่มีชิ้นดีเลยนะคะเพราะว่ามัน เฝ้าจอจ้องมองคนคริสเตียนที่มันหลงทางไปจากพระเจ้าเลยนะคะอาจารย์
อาจารย์มีกระโถน
อาจารย์คะอาจารย์อาจารย์อาจารย์คะนี่มันไม่ใช่เรื่องที่แบบอันนี้นี่คือความจริงพระเจ้าใช้ให้ข้าพเจ้ามาบอกอาจารย์ข้าพเจ้าปฏิเสธพระเจ้าเลยนะคะอาจารย์ว่าปฏิเสธแต่ แต่โดยที่ข้าเจ้าข้าพเจ้ากลับมาประเทศไทยนะอาจารย์มันเป็นการ การบังเอิญเลยล่ะค่ะอาจารย์แบบว่าไม่คิดไม่ฝันเลยอ่ะข้าพเจ้าก็ปฏิเสธอ่ะพระเจ้านะไม่บอก บอกบอกกับพระเจ้าว่าไม่นะไม่ ไม่ไปค่ะไม่ขอทำงานเรื่องนี้ไม่ขอไปพูดไม่ขอแล้วมันก็เกิดปฏิปฏิหาริย์นะคะให้กลับมาประเทศไทยอย่างแบบทันด่วนเลยโดยที่แบบกระทันหันเลยนะคะแล้วก็มา แล้วก็พยายามติดต่ออาจารย์พยายามติดต่อแอดมินของอาจารย์เพื่อที่จะเข้าไปพูดคุยกับอาจารย์ จนแบบว่า จนแบบว่า ก็จนคิดว่าเออพระเจ้าคงจะไม่ใช้เราแล้วอะไรอย่างนี้นะคะอาจารย์และพอวันนี้ ธรรมดาก็จะคิดว่าเออไม่ ไม่เป็นไรพระเจ้าคงจะไม่ใช่ให้ให้เรามาพูดเรื่องนี้กับอาจารย์แล้วก็เลยอ่าพอเจอคลิปของอาจารย์ก็เลื่อนผ่านแต่วันนี้นะคะพอดีเออเลื่อนมาผ่านพอดีเลยแล้วก็ขอขึ้นไลฟ์แล้วก็ได้กับได้พูดกับอาจารย์เลยค่ะอาจารย์คะอันนี้เป็นเรื่องมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่แบบ แบบอ่าบังเอิญนะคะอาจารย์มันไม่ใช่เป็นสิ่งที่บังเอิญ
พระเจ้าจัดสรร
มันเป็นเรื่องที่แบบว่าเรื่องจริงเรื่องที่พระเจ้านำพา
พระเจ้าจัดสรรน่ะ เจ้านำพาอืม
ให้ ให้อ่าให้เราซึ่งเป็นลูกของพระเจ้าเหมือนกันเนี่ยได้มาพูดกัน
อ่า
เอ่อด้วยความจริงใจด้วยความที่ เราเป็นครอบครัวเดียวกันเป็นครอบครัวของพระเจ้าเนี่ย เอ่อคือห่วงใยมากคือรักอาจารย์มากห่วงใย
คนอื่นเขาก็ขึ้นคุยกับอาจารย์ได้นะคนอื่นเขาคุยกับอาจารย์ได้ตามปกตินะก็ไม่เห็นมีพระเจ้าบันดาลจัดสรรอะไรนะก็คุยได้
อธิษฐานเผื่ออาจารย์ ตลอด อาจารย์คะไม่ไม่ไม่ค่ะอาจารย์สำหรับอ่าสำหรับอ่าข้าพเจ้าแล้วเนี่ย เป็นแผนการของของพระเจ้าเพราะว่าไม่ไม่ใช่มีใครใครทุกคนที่จะขึ้นมา พูดกับอาจารย์ได้อย่างนี้เพราะมีคนที่จะต้องรอ
มีเยอะแยะ มีเยอะแยะ
รอที่จะคุยกับอาจารย์มากมาย
คนคุยกับอาจารย์เป็นพันคน
วันนี้พระเจ้าเปิดทางให้ได้พูดกับอาจารย์อาจารย์คะอาจารย์จะเป็นใครอาจารย์จะทำอะไร
เพราะอาจารย์อะอนุญาตให้เราขึ้น
อ่าไม่อ่าข้าพเจ้าไม่ได้ไม่ได้ว่าไม่ได้กล่าวโทษอาจารย์แล้วแต่อาจารย์แต่อาจารย์คะแต่อาจารย์คะพระข้าพเจ้าก็ทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าแล้วคือทำหน้าที่ของพระของของลูกของพระเจ้าแล้วได้มาพูดกับอาจารย์ได้มาเตือนกับอาจารย์ก็ขอบคุณพระเจ้าแล้วก็ทำงานอ่านี้สำเร็จแล้ว
จ้า
อ่าก็ขอบคุณพระเจ้าก็ขอให้พระเจ้าอวยพระพรอาจารย์นะคะแต่ว่าอาจารย์คะอาจารย์เป็นคนที่พระเจ้าสร้างมา
เราก็ เราก็อธิษฐานเผื่ออาจารย์ อืมอธิษฐานเผื่ออาจารย์
เป็นคนที่อ่อนแออ่อนไหวอาจารย์ไม่สามารถมีฤทธานุภาพอำนาจที่จะไปสู้กับมารซาตานได้หรอกครับจะครับนะครับ
อ่า อาจารย์มีกระโถน
อาจารย์
กระโถนอาจารย์สู้ได้มารซาตานอ่ะ
อาจารย์ มาร มารซาตานนะอาจารย์มันไม่ใช่เป็นคนนะอาจารย์คนนะทุกคนมีจิตใจที่อ่อนแออ่อนไหวทุกคนแต่มารซาตานนะมันเป็นวิญญาณชั่วอาจารย์ก็รู้ไม่ใช่เหรอคะอาจารย์ก็เรียนพระคัมภีร์มา มารซาตานนั่นน่ะมันมันเข้ามาสิงสถิตในจิตวิญญาณของคนน่ะมันจะคอยจับผิดอาจารย์มันจะคอยทำร้ายทำร้ายอาจารย์
อืม
อ่า คือทางทางนี้ก็มันไม่ใช่ราบรื่นมันอาจารย์ไม่มีความสุขหรอกค่ะอาจารย์
มี
อาจารย์ไปคิดอาจารย์ไปไตร่ตรองอาจารย์ไป
อาจารย์มีความสุข
คิดถึงความเป็นจริง ว่าอาจารย์มีความสุขเหรอคะอาจารย์มีความสุขเหรอคะที่จะเดินทางนี้
โอ้ยสุขสินี่อาจารย์โยกให้ดูนี่เลย นี่โยกให้ดูเลยสุขมาก
ก็แล้วแต่อาจารย์ ก็อาจารย์คะขอบคุณมากนะคะที่ให้ ให้อ่ามีโอกาสได้คุยคุยกับอาจารย์มันก็อ่าเอ่อ ก็ ทำงานรับใช้พระเจ้าอ่าสำเร็จแล้ว ก็ขอพระเจ้าอวยพระพรอาจารย์ไม่ว่าอาจารย์จะอยู่ที่ไหนทำอะไรก็ขอให้พระเจ้าปกป้องดูแลรักษาอาจารย์อาจารย์คะคิดว่าข้าพเจ้าเนี่ย รักและห่วงใย อาจารย์ซึ่งเป็นครอบครัวเดียวกันไม่ว่าอาจารย์จะทำอะไรอยู่ที่ไหนอาจารย์จะเป็นใครมาจากไหนก็เป็นลูกของพระเจ้าค่ะอาจารย์คะ
สาธุสาธุขอบคุณมากๆเลยจ้ะ
อาจารย์คะอาจารย์เป็นลูกของพระเจ้าค่ะอาจารย์คืออาจารย์เป็นครอบครัวเดียวกันเราเป็นครอบครัวเดียวกันเราเป็นครอบครัวของทรัมป์ด้วยทรัมป์ที่เป็นอ่า ที่เป็นอ่า president ของคนอเมริกา ในปัจจุบันนี้เขาก็เป็นผู้นำที่ พระเจ้าสำแดงค่ะอาจารย์ทรัมป์เป็น president ที่พระเจ้าสำแดงแล้วค่ะอาจารย์
คือเลยนะอาจารย์เป็นลูกเขาหรือไงนะลูกท
ไม่ค่ะอาจารย์เราเป็นลูกพระเจ้าเหมือนกับทรัมป์
ำอ๋อ
ทรัมป์เป็นประธานาธิบดีของอเมริกานะคะอาจารย์
โอ้อาจารย์เป็นพี่น้องกับทรัมป์ใช่ไหมทั้งนั้นอ่ะ
ใช่ใช่ใช่เลยค่ะ
โอ้ดีใจจังเลยตายแล้ว
นั่นแหละสิคะเราเป็นคริสเตียนเราเป็นพี่น้องเดียวกันเราเป็นครอบครัวเดียวกัน
เป็นพี่น้องกันแล้วติดต่อให้อาจารย์ไปสอนธรรมะที่อเมริกาหน่อยเร็ว
ไม่ได้ค่ะอาจารย์อาจารย์
อ้าวก็เป็นพี่น้องกันแล้วอะ
เป็นพี่น้องกันแต่ว่าเราเป็นเราเป็นคริสเตียนคืออาจารย์หลงทางนะคะอาจารย์อาจารย์หลงทางไปจากทางของพระเจ้า
ให้เขามารับอาจารย์หน่อยถ้าเขามารับอาจารย์อ่ะ ถ้าเขามารับอาจารย์จะจะจะกลับไปเนี่ยมารับอาจารย์หน่อยเร็ว
อาจารย์
ทำมันอ่ะ
อาจารย์คะ อาจารย์คะ ข้าพเจ้าสามารถที่จะพูดกับทรัมป์ได้นะคะอาจารย์
เอาพูดเลย
พูดกับทรัมป์ได้แล้วก็พูดกับคนที่เขา เป็นคริสเตียนที่พระเจ้าสำแดงได้นะคะอาจารย์
ได้
แต่ข้าแต่ข้าพเจ้าจะไม่จะไม่พูดกับ คริสเตียนที่พระเจ้าไม่สำแดงนะคะอาจารย์ คนที่เป็นคริสเตียนที่พระเจ้าไม่สำแดงนั้นก็คิดว่าคริสเตียนเป็นศาสนาค่ะอาจารย์แต่คนที่เป็นคริสเตียนที่พระเจ้าสำแดงแล้วนั่น ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะอาจารย์ อาจารย์คะ อาจารย์ อาจารย์จะทำอะไรจะทำอะไรอ่าไม่ข้าพเจ้าไม่ไม่ได้มาอ่า ไม่ได้ขัดขวางอาจารย์ไม่ได้ที่จะมาตอบโต้อาจารย์แต่เพียงแต่จะมาบอกข่าวให้อาจารย์รู้ไว้ว่า อนาคตภายภาคหน้าอาจารย์จะต่อสู้กับเหล่าผีมารซาตานวิญญาณชั่วร้ายที่มันมาสิงสถิตกับคน
เนี่ยตอนเนี้ยต่อสู้อยู่เนี่ยเนี่ยตอนเนี้ยต่อสู้อยู่
ที่มัน อาจารย์คะใช่ อาจารย์ต่อสู้กับมารซาตานวิญญาณชั่วร้ายอาจารย์ไม่ได้ต่อสู้กับคน
ใช่ ใช่ ถูกต้องเลย
ใช่ไหม
กำลังต่อนี่เลยตอนนี้เลยกำลัง
อาเมนไหมอาจารย์ อาจารย์คะอาเมนไหมคะ
เออสาธุเลยเนี่ยกำลังต่อสู้อย่างหนักหน่วงเลยตอนเนี้ย
อาเมนค่ะอาจารย์อาเมน
เออ
อาจารย์คะไม่ใช่ว่าอาจารย์จะชนะนะอาจารย์ไม่ไม่มีไม่ได้ชนะเพราะมารซาตานน่ะ พระเจ้าให้ฤทธานุภาพอำนาจของผีมารซาตานวิญญาณชั่วร้ายเนี่ยเท่ากับเกือบจะเท่าพระเจ้านะอาจารย์
อืม
เราไม่ชนะนะอาจารย์เราจะมีแต่ เรามีจะมีแต่จมลงนะอาจารย์รู้ไหมอาจารย์
อืม อาจจะไม่ชนะหรอกแพ้อย่างเดียวแหละแพ้ดีกว่า
อาจารย์ไม่ใช่ไหมคะ
ยอม ถ้ายอมแพ้เลยตอนเนี้ยยอมแพ้หมดทุกอย่าง
อาจารย์อาจารย์ฟังที่คำที่ที่ข้าพเจ้าพูดนะข้าพเจ้าเป็นคนของพระเจ้าเป็นคนที่พระเจ้ารัก และอวยพระพรและสำแดงให้รู้ว่าพระเจ้ามีจริงในโลกนี้ ในปฐมกาลอาจารย์ก็เคยเรียนไม่ใช่หรือคะพระคัมภีร์ว่าเราเป็นใครมาจากไหนในอดีต
อืม อืม
ในอดีตเราเป็นใครและในปัจจุบันเราก็รู้ใช่ไหมคะอาจารย์
อืม
อาจารย์คะยุคนี้มันเป็นยุคสุดท้าย มันเป็นยุคสุดท้ายที่มารซาตานพระเจ้าจะให้มารซาตานวิญญาณชั่วร้ายทำงานมากที่สุด
อืม
อาจารย์รู้อาจารย์เรียนพระคัมภีร์และข้าพเจ้าก็เรียนพระคัมภีร์เหมือนกันค่ะ
อืม
อาจารย์คะ อ่าพระเจ้าจะปล่อยให้มารซาตานวิญญาณชั่วร้ายเนี่ยมันทำงานมาก มันจะคอยทิ่มแทงคนของพระเจ้าคนไหนที่ยึดมั่นกับพระเจ้าได้เนี่ยก็จะได้รับความรอดถ้าคนไหนที่
ตอนนี้เราเป็น ตอนนี้เราอยู่ประเทศอะไรอ่ะไทยเหรอ
อาจารย์คะ คนที่ไม่ยึดมั่นกับกับพระเจ้านั้นก็จะล่วงรวยไป
ไอตอนเนี้ย ตอนนี้เราอยู่ประเทศอะไรไทยหรือเปล่า
อ๋อไม่ตอนนี้อยู่ไทยค่ะอาจารย์
ซื้อน้ำพริกด้วยนะในตะกร้าพระเจ้าอวยพร ช่วยกันเป็นเราเป็นเราเป็นพี่น้องกันต้องช่วยกันนะช่วยกันอุดหนุนน้ำพริกในตะกร้าเนี่ย
อาจารย์คะ
ซื้อไปแจกซื้อไปแจกพี่น้องในคริสตจักรก็ได้
อาจารย์มันไม่ใช่อย่างนั้นเรื่องนั้นมันไม่สำคัญหรอกอาจารย์คะพระเจ้าอ่ะรักอาจารย์พระเจ้าจะอวยพระพรมากกว่านั้น
เฮ้ยสำคัญสิ สำคัญ จงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองไงเราก็ต้องรักอาจารย์ด้วยรักมากๆก็ต้องซื้อมากๆนะ
พระเจ้าจะอวยพระพรมากกว่านั้น เราอาจารย์คะเราน่ะเป็น เป็นคนคริสเตียนเรารักทุกคนอยู่แล้วล่ะไม่ใช่ว่าเราไม่รักพระเจ้าสอนให้เรารักทุกคนอยู่แล้ว
อ้าว เราบอกอาจารย์พิเศษอยู่เลยเมื่อกี้นี้ก็ต้องซื้ออาจารย์ฉ่ำๆซื้ออาจารย์พิเศษพิเศษหน่อยนะ
แต่แน่นอนค่ะอาจารย์ไม่ไม่มีปัญหาอยู่แล้วล่ะพระเจ้าอวยพระพรอาจารย์แน่นอน
กดตะกร้า กดตะกร้า
อย่างน้อยๆพระเจ้าก็ไม่ได้ทอดทิ้งอาจารย์แน่นอน
พระเจ้าอวยพรตะกร้าอาจารย์ก่อนพระเจ้าอวยพรตะกร้า
พระเจ้าอวยพระพรพระอาจารย์แน่นอนค่ะ
ตะกร้าเนี่ยเนี่ยให้พระเจ้าอวยพรหน่อย
แน่นอนค่ะอาจารย์อาจารย์เป็นคนของพระเจ้าถึงอาจารย์จะอยู่ที่ไหนทำอะไรอาจารย์ก็เป็นลูกของพระเจ้าพระเจ้าไม่ได้เปลี่ยนไปแต่อาจารย์เปลี่ยนใจอาจารย์เปลี่ยนไปพระเจ้ายังเหมือนเดิมนะคะอาจารย์
อืม
พระเจ้ายังเหมือนเดิมยังรักอาจารย์เหมือนเดิมยังต้องการอาจารย์เหมือนเดิม
น้ำพริกอาจารย์ก็เหมือนเดิมนะ
ยังต้องการให้อาจารย์กลับไปอาจารย์จะสู้กับมารอาจารย์สู้ไม่ได้นะคะอาจารย์ อาจารย์จะสู้เหรอคะ
สู้ไม่ได้หรอก ไม่ไม่สู้อะนะสู้ไม่ไหวหรอก
อาจารย์จะสู้กับมารเหรอคะอาจารย์
ไม่สู้ไม่สู้ไม่สู้สู้ไม่ไหวหรอกอาจารย์จะสู้ยังไงเนี่ยอาจารย์ยังนั่งฟังอย่างเดียวเลยเนี่ย
ก็แล้วอาจารย์ ใช่ไหมกลับมาหาพระเจ้าไม่ดีเหรอคะ
ใช่เนี่ย สู้ไม่ไหวสู้ไม่ไหว สู้ไม่ไหวหรอก
อาจารย์คะกลับมาหาพระเจ้าไม่ดีเหรอคะ
อ่า แล้วกลับไปหาแล้วพระเจ้าอยู่ไหนเราจะกลับไปไหนล่ะ
อาจารย์กลับมาหาพระเจ้าอาจารย์มากลับมาเป็นคริสเตียนเหมือนเดิมอาจารย์มาเคารพให้เกียรติพระเจ้าเหมือนเดิม อาจารย์ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวหรอกค่ะว่าอาจารย์จะทุกข์ยากลำบาก
อืม
อาจารย์จะมีแต่เรื่องดีๆ
สมัยอาจารย์มีพระสมัยอาจารย์มีพระเจ้าจะลำบากโคตรเลยนะบอกให้
อาจารย์คะอาจารย์ไม่ผ่านการทดลอง
อาจารย์ผ่านทุกเรื่องมาตลอดเจ็ดปีนะ
ข้าพเจ้ารู้ว่าอาจารย์ไม่ผ่านการทดลอง
เฮ้ยเจ็ดปีอาจารย์ผ่านทุกเรื่องเลยนะ
อาจารย์ไม่ผ่านการทดลองที่จะไปถึงพระเจ้าค่ะอาจารย์
เอาแล้วแสดงว่าเจ็ดปีที่ผ่านมาอาจารย์ไม่ได้เห็นเลยไม่ได้รู้เลยเรื่องพระเจ้า
ใช่สิว่าอาจารย์อ่ะอาจารย์พูดกับพระเจ้าโดยตรงหรือเปล่า
เอาทำไมจะไม่พูดโดยตรงล่ะไม่งั้นอาจารย์จะขึ้นไปเป็นผู้นำได้ยังไงล่ะ
ก็ได้สิว่าทำไมอาจารย์ถึงเปลี่ยนไป
การขึ้นเป็นผู้นำแสดงว่าพระเจ้าต้องเจิมใช่ไหมล่ะพระเจ้าไม่เจิมจะขึ้นเป็นผู้นำได้ยัง่ไงอ้าวแล้วแสดงว่าแล้วจะบอกว่าอาจารย์ไม่ขึ้นถึงพระเจ้าได้ไงในเมื่ออาจารย์พระเจ้าได้ประเจิมได้รับการแต่งตั้งเจิมขึ้นไปเป็นผู้นำ
ใช อาจารย์ทำไมอาจารย์ถึงสะดุดล่ะคะอาจารย์
สะดุดอะไรสะดุดล้มเหรอ
อาจารย์ถึงถึงสะดุดในการทดลองของพระเจ้าแล้วอาจารย์ถึงต้องหนีไปออกห่างไปจากพระเจ้า
โทษเลย ก็เพราะอาจารย์ไม่เห็นเป็นอาจารย์ไม่เห็นเป็นจริงไงอาจารย์ไม่เห็นตามความเป็นจริงอาจารย์รู้แล้วว่ามันไม่ใช่เรื่องจริง
แล้วก็ออกไป
ตามหลักสัจจะความจริงของโลกนี้อาจารย์จึงเดินออกมาไงถ้าอาจารย์เห็นว่ามันจริงอาจารย์เห็นว่าสิ่งนั้นจริงกว่าสิ่งอื่นอาจารย์จะเดินออกจากความจริงนั้นทำไม
อาจารย์คะ อาจารย์ไม่เปลี่ยนเหรอคะชีวิตของอาจารย์ไม่เปลี่ยนเหรอคะถ้าอาจารย์
เปลี่ยน
ถ้าถ้าอาจารย์ถ้าถ้าอาจารย์เป็นคริสเตียนแล้ว ถ้าอาจารย์ ถ้าอาจารย์เปลี่ยนแปลงไปแล้วแต่ถ้าพอมีปัญหาอาจารย์ก็ ก็ไม่ ก็ไม่อ่า พอสะดุดปุ๊บอาจารย์ก็ทิ้งทิ้งพระเจ้าแล้วก็ไม่ไม่คิดถึงตอนที่ที่พระเจ้าอ่า
ไม่ใช่ อาจารย์ไม่เคยทิ้ง อาจารย์ไม่เคยทิ้งพระเจ้านะ
สำแดงกับอาจารย์ช่วยเหลืออาจารย์อาจารย์ก็เหมือนกับคนคนอิสราเอลคนอ่าที่ไปถูกอ่า
ไม่
อ่าอียิปต์กษัตริย์อียิปต์ไปอ่า ไปทำอ่า ให้เป็นทาสแล้วพระเจ้าก็ช่วยเหลือแล้วพอพออาจารย์มาทุกข์ยากลำบาก
อาจารย์ถาม
อาจารย์ก็ลืมเหรอคะอาจารย์ก็ลืมเหรอคะ
แล้วมันน่าบ่นไหมอ่ะ อาจารย์ถามมันน่าบ่นไหมล่ะ ทำไมต้องให้อาจารย์ไปเป็นทาสใครอ่ะ
ไม่ อาจารย์ อาจารย์เคยเคยเรียนหรือเปล่าล่ะคะที่ถึงที่ว่า คนอียิปต์คนอ่ะคนอ่ะอิสราเอลอ่ะไปที่ประเทศอียิปต์แล้วก็ไปถูกอ่า ที่พระเจ้าอวยพระพรให้คนอ่าคนอ่า คนอ่าอิสราเอลเนี่ยมีแบบมีลูกเยอะทำอะไรก็มีความเจริญเติบโตมีร่ำรวยกว่าคนอียิปต์แล้วก็กษัตริย์นั้นก็ ก็กลัวคนอียิปต์ ก็เลยแบบกลั่นแกล้งคนอียิปต์ให้ยึดทรัพย์และให้ ให้คนอียิปต์เนี่ยไปเป็นทาสรับใช้ทุกข์ยากลำบากแสนสาหัสสากรรจ์ไป เป็นกรรมกรอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะก็นั่นน่ะแล้วทำไมทำแบบนั้นล่ะ
แล้วก็ อาจารย์อาจารย์ได้เรียนหรือเปล่าล่ะคะ
ก็เรียนสิก็ถามนี่ไงว่าทำไมเขาถึงทำแบบนั้นล่ะ
ก็เขาเขาทำแบบนั้นเพื่อที่จะให้ คนอิสราเอลนั้นน่ะ ดูซิ ตอนที่ทุกข์ยากลำบากใช่ไหมคนอิสราเอลก็ คนอิสราเอลก็อธิษฐานกับพระเจ้าพอพระเจ้าช่วยแล้วพอออกมา พระเจ้าจะให้อยู่ใน ในถิ่นพันธสัญญาว่าจะให้พระเจ้าอยู่ตรงนี้
ไม่ คำถามคือ ทำไมให้ไปเป็นทาสล่ะทำไมไม่เป็นให้เป็นคนปกติล่ะ
อาจารย์คะมันเป็นการทดลองไง
ทดลองอีกแล้ว
ไงคะ
แล้วทำไมต้องทดลองอาจารย์มันไม่ทดลองคนอียิปต์ล่ะทำไมไม่ต้องทดลองอิสราเอลไปทดลองอียิปต์สิ
ไม่อันนี้พูดเปรียบเทียบไงคะอาจารย์เปรียบเทียบเหมือนอาจารย์ไงคะว่าอาจารย์ก็เหมือน
ไม่ใช่เปรียบเทียบอันนี้คือประวัติศาสตร์ในพระคัมภีร์มันเป็นเรื่องจริงถูกต้องไหมล่ะคำถามคือทำไมต้องไปให้คนนั้นเจริญกว่าคนนี้ล่ะ
ไม่ใช่อันนี้อันนี้ ในพระคัมภีร์เขียนไว้เพื่อที่จะให้เราซึ่งเป็นมนุษย์ซึ่งเป็นลูกของพระเจ้าอ่ะได้คำนึงได้คิดถึงว่าเปรียบเทียบเราตอนเนี้ยเราอ่ะถูกถูกครั้งแรกอ่ะพระเจ้าช่วยเหลือเรามาแต่พอเรามามาเจอปัญหา
ช่วยอะไร ช่วยอะไร
มาเจอปัญหาใช่ไหม
ช่วยอะไร
มาเจอปัญหามาเจอเรื่องอะไรทุกข์ยากลำบาก
ช่วยอะไร
อ่าอาจารย์ก็ทิ้งพระเจ้าไปเลยอาจารย์ไม่คิดตอนที่ตอนที่อาอาจารย์ลำบากใช่ไหมอาจารย์ไม่คิดตอนที่พระเจ้าช่วยเหลืออาจารย์
ช่วยอะไร อาจารย์ลำบากอาจารย์ช่วยตัวเอง
ตอนทุกข์ยากลำบาก
เนี่ยล่าสุดเนี่ยอาจารย์มีคดีไม่เห็นพระเจ้ามาช่วยอาจารย์ได้อะ
ก็อาจารย์ไม่ได้อยู่ในทางของพระเจ้าเข้าใจไหม
อาจารย์เรียนไม่จบอ่ะอาจารย์เรียนไม่จบตอนสองปีแรกอ่ะอาจารย์เป็นคริสต์เป็นเป็นนับถือพระเจ้าแล้วทำไมพระเจ้าไม่ช่วยอาจารย์ให้รอดพ้นจากปัญหาที่อาจารย์เรียนไม่จบล่ะ
อาจารย์คะอาจารย์ไปไม่ถึงอาจารย์กะ ไม่ถูกการทดลองแต่อาจารย์ไม่มีความอดทนที่จะไปถึงทางของพระเจ้า
เดี๋ยวสองปีแรกเนี่ยอาจารย์เพิ่งเชื่อพระเจ้าใหม่ๆเลยนะอาจารย์เชื่อพระเจ้าเจ็ดปีปีสองปีแรกอาจารย์เรียนไม่จบเพราะอาจารย์ไปนับถือพระเจ้า
เข้าใจไหม
เพราะอาจารย์เอาแต่ตัวเองเข้าซุ้มอย่างเดียวเอาตัวเองไปศึกษาพระคัมภีร์อย่างเดียวโดยที่ไม่เคยไม่คิดจะขวนขวายในการไปเรียนเรียนก็น้อยเรียนก็ไม่ได้สุดท้ายเรียนไม่ผ่านตก ติดเอฟสารพัดละนาวนั่นน่ะสองปีแรกอาจารย์อยู่ในพระเจ้าอยู่ในความเชื่อเต็มไปหมดอ่ะแล้วเป็นหัวหน้าแคร์ด้วยนะตอนนั้นน่ะขอโทษ
อาจารย์คะ ก่อนที่ก่อนที่อาจารย์จะมาเป็นคริสเตียนเนี่ยพระเจ้าช่วยเหลืออาจารย์ไหม
ช่วยอะไรอ่ะก็นี่ไงอาจารย์ตั้งคำถามว่าอาจารย์ช่วยเหลืออะไรอ่ะไอ้พระเจ้าช่วยอะไรอาจารย์ล่ะ
อาจารย์ช่วยมาอาจารย์ช่วยเหลืออาจารย์ไหม
ช่วยอะไรล่ะก็คำถาม
อาจารย์ถึงรับบัพติศมาต้องมีการอัศจรรย์กับพระเจ้าใช่ไหมอาจารย์ถึง
รถเมล์รถเมล์
เพราะว่าเพราะว่าอาจารย์ลืมพระเจ้า
พระเจ้าช่วยอาจารย์เรื่องรถเมล์เรารู้ไหมว่าครั้งแรกที่อาจารย์เชื่อเรื่องพระเจ้าเนี่ย
พออาจารย์ ลืมพระเจ้าที่พระเจ้าช่วยเหลืออาจารย์ครั้งแรก
พระเจ้าที่ช่วยอาจารย์ครั้งแรก
อาจารย์จะพยายามให้พระเจ้า
อ่ะทุกคนฟัง
ช่วยเหลืออาจารย์ตลอด
เราลองดู
อาจารย์จะ ไม่ผ่านการทดลอง
ว่า อ่ะเราฟังอาจารย์
อาจารย์ไม่ผ่านการทดลองที่จะเข้าไปหาพระเจ้าเข้าไปถึงพระเจ้า อาจารย์ท้อแท้อาจารย์ท้อถอย
เออ โอ้ถ้าเข้าถึงพระเจ้าแล้วเป็นแบบเราอาจารย์ไม่เข้าถึงดีกว่าดีแล้วที่อาจารย์อยู่อย่างนี้ได้เพราะเราไม่รับฟังปัญหาใครเลย
พอมีปัญหา พอมีปัญหาอาจารย์ก็ออกไปจากพระเจ้า อาจารย์ไม่
เราเอาตัวเองเป็นที่ตั้งอย่างเดียว
อาจารย์ไม่เคารพให้เกียรติพระเจ้า
อย่างนี้พระเจ้าไม่ได้สำแดงอะไรคนอื่นเพราะว่าเราพูดแทรกคนอื่นตลอดเวลาเลยเราไม่มีสติสัมปชัญญะในการคุยกับอาจารย์เลยเราต้องหยุดฟังบ้าง
อาจารย์ต้องมีปัญหาแน่นอน อาจารย์อาจารย์คะอาจารย์ต้องฟัง
เราเล่นไม่หยุดฟังเลยเราอาจารย์เนี่ยปล่อยให้เราพูดเราก็ต้องฟังเราอ่ะพูดมาตลอดไม่หยุดฟังอาจารย์เลย
อาจารย์อาจารย์ต้องฟังเพราะว่า
เรากำลังจะบอกอาจารย์ถามอาจารย์ว่าอาจารย์เนี่ยมีเกียรติการอัศจรรย์อะไรกับพระเจ้า
อันนี้เป็นลูกของ พระเจ้าสำแดงพระเจ้าสำแดงอาจารย์ต้องเข้าใจนะอาจารย์ต้องเข้าใจว่าพระเจ้าสำแดง
เราจะให้อาจารย์เข้าใจเราคนเดียวแล้วเราไม่คิดจะเข้าใจอาจารย์บ้างเลยเหรอเราอย่าพูดแทรกอาจารย์อย่างเดียวสิเอาเวลาที่เราถามอาจารย์อาจารย์เราถามอาจารย์ไม่ใช่เหรอว่าการอัศจรรย์ของพระเจ้าแสดงอะไรอาจารย์กำลังจะเล่าให้ฟังแต่เราเล่นไม่ฟังอะไรเลยแล้วอาจารย์จะเล่ายังไงอ่ะ
ไปถึง อาจารย์ต้องมีต้องมีการสำแดงจากพระเจ้า
ก็นี่ไงกำลังจะแสดงให้ฟังทำไมไม่ฟังล่ะ
อาจารย์ต้องมีการสำแดงจากพระเจ้าถ้าอาจารย์ไม่มีการสำแดงจากพระเจ้าพระเจ้าก็จะ
ก็นี่ไงกำลังจะสำแดงให้ฟังนี่ไงแล้วทำไมไม่ฟังประเด็นคือเราพูดอย่างเดียวแต่เราไม่คิดจะฟังเลย
อาจารย์จะไม่ต้องไม่รับบัพติศมาทำไมอาจารย์
มันไม่เกี่ยวกับบัพติศมาหรือไม่บัพติศมาอาจจะกระโดดคลองหลังบ้านก็บัพติศมาได้
รับบัพติศมาต้องอาจารย์ต้องเชื่อบ้างแหละพระเจ้าต้องสำแดงกับอาจารย์เพราะไม่มีใครมาบังคับอาจารย์
เชื่อเราหยุดฟังก่อนเราเล่นไม่หยุดฟังเลยถ้าเราไม่หยุดฟังเลยเราจะฟังรู้เรื่องได้ยังไงมันไม่เกี่ยวกับใครบังคับหรือไม่บังคับแต่มันเกี่ยวกับเราไม่ฟัง ปัญหาคือเราไม่หยุดฟังคนอื่นเลยเราพูดอยู่คนเดียว เข้าใจหรือยังอาจารย์กำลังจะเล่าการสำแดงของพระเจ้าในครั้งแรกที่ตัดสินใจให้อาจารย์เชื่อเชื่อเพราะอะไร เนี่ยเราต้องหยุดฟังก่อนว่าอาจารย์เชื่อได้เพราะอะไร ครั้งแรกที่อาจารย์เชื่อในพระเจ้าเชื่อเพราะอะไรเชื่อเพราะว่าพระเจ้าเนี่ยอนุมัติรถเมล์มาให้อาจารย์อาจารย์บอกว่าขอรถเมล์สายห้าหนึ่งเก้าหน่อยจะขึ้นบ้านถ้าเชื่อถ้าวันนี้สำแดงจะเชื่อปรากฏหันไปห้าหนึ่งเก้าขับมาโอ้โหเชื่อในพระเจ้าเลยรถเมล์มาถึงเลยไม่ต้องรอนาน
อาเมนอาเมนแน่นอนค่ะอาจารย์คะเรื่องนี้มันไม่ใช่เป็นเรื่องบังเอิญใช่ไหม นี่แหละนี่คือการสำแดงของพระเจ้า
ไม่ใช่บังเอิญ ถูกต้อง
เล็กๆน้อยๆพระเจ้าก็สำแดง
เดี๋ยวหยุดฟังก่อนที่อาจารย์บอกว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญเพราะอะไรเพราะกระเป๋ารถเมล์เขาออกตามคิวรถเมล์เขาอู่รถเมล์มันปล่อยตามเวลาของเขาไม่ใช่เพราะอาจารย์ขอร้องมันปล่อยมาก่อนที่อาจารย์จะขออธิษฐานด้วยซ้ำรถเมล์มันก็มาตามเหตุตามปัจจัยของมันอู่เขาก็ปล่อยรถเมล์มาตามเหตุตามปัจจัยของมันมันไปเกี่ยวอะไรกับพระเจ้าโดนบันดาลอวยพรอาจารย์ขอห้านาที
ก็พระเจ้าให้มาแบบราบรื่นตรงเวลาไงล่ะอาจารย์
มันจะตรงเวลาอะไรอ่ะเราขอทุกวันมันจะได้ทุกวันไหมล่ะถ้าพระเจ้าให้จริงมันก็ต้องได้ทุกวันสิ
ต้องได้ทุกวันสิคะอาจารย์
มันได้ไม่ทุกวันไงพอเวลาวันถัดมาไม่ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรพระเจ้าทดสอบ
อาจารย์
ปัญหาคือวันรุ่งขึ้นไม่ได้บอกว่าอะไรเอ้ยวันรุ่งขึ้นเนี่ยพี่ผมเริ่มขอไม่ได้แล้ววันแรกได้วันที่สองสามสี่ไม่ได้แล้วอู่รถเมล์มันเริ่มมาตามเวลาของมัน
อาจารย์ อาจารย์ อาจารย์อ่านพระคัมภีร์
มันบอกอาจารย์ว่าอะไรเขาบอกอาจารย์ว่าอะไร
อธิษฐานทุกวันหรือเปล่า อาจารย์อ่านพระคัมภีร์อธิษฐานทุกวันหรือเปล่า
อาจารย์ถามว่าถ้าเราบอกว่าเราปรารถนาสิ่งใดขอจงเคาะแล้วจะได้จงเคาะแล้วจะเปิดประตูให้แก่เขาถ้าเราบอกว่าเราสามารถขอแล้วได้ทุกอย่างคนในโลกนี้จะเสื่อมจากอะไรได้เราตอบอาจารย์เรื่องนี้หน่อยว่าทำไมเสื่อมไม่ได้ทำไมเสื่อมได้ทำไมเราถึงอยากได้อยากมีอยากเป็นหลายๆอย่างแต่ทำไมเราถึงไม่สามารถได้ทุกอย่างตามความปรารถนาตามการอธิษฐานของตัวเองเพราะอะไร
เพราะพระเจ้าทดลอง
น่าเห็นไหมมันกลับมาทดลองอีกแล้วน่ะแต่ความเป็นจริงมันคือการกระทำของตัวเอง
อาจารย์ทดลองอาจารย์ อาจารย์ อาจารย์คะพระเจ้าไม่ได้ทดลองเราครั้งเดียวนะร้อยครั้งเป็นร้อยนะจะบอกให้อาจารย์
เพื่ออ่ะทดลองเพื่อตอบอาจารย์
เพื่อให้เราเข้มแข็งไงคะ
ทำไมต้องเข้มแข็งอ่ะ
เพื่อให้เราเข้มแข็งไงคะอาจารย์
ทำไมต้องเข้มแข็งตอบ
เราอะมันจะมีเราจะมีจิตใจที่เข้มแข็งเราจะต้องไปกับพระเจ้าเราต้องไปตามขั้นตอนเป็นขั้นเป็นขั้นเป็นขั้น
ตอบคำถาม ตอบคำถาม
เหมือนกับขั้นบันไดอาจารย์
คำถามว่าคำ
เหมือนกับขั้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกสิบไปจนถึงถึงขั้นของพระเจ้าไงแต่อาจารย์ไป
ตอบคำถามว่าทำไมต้องทดสอบ
ไปไปแค่ห้าหรือหกอย่างเงี้ย
ตอบคำถาม
อาจารย์มีปัญหาปุ๊บอย่างเงี้ยอะไรอาจารย์ก็ร่วงลงมาเลยอย่างเงี้ย
ตอบคำถามว่าทำไมต้องทดสอบ
อาจารย์ต้องทดสอบเพราะมีอยู่แล้วในพระคัมภีร์ที่โยบก็ถูกทดสอบ
ไม่เอาพระคัมภีร์ คำถามว่าทำไมต้องทดสอบอาจารย์ถามหลักเหตุผลเบื้องต้นเงื่อนปลาย